สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tiw SST ครับผม และนี่คือช่วงเบื้องหลังการถ่ายทำก็ที่ผมมาเปิดคลิปนี้นะครับ ผมอยากจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำของภาพยนตร์สั้น ที่ผมเป็น AD นะครับ แล้วก็เพื่อนผมกำกับในวิชาการผลิตภาพยนตร์ ของเอกฟิล์มของม.ศิลปากรนะครับผมก็ที่ผมแต่งชุดมาเต็มยศอย่างนี้ก็เพราะว่าผมเป็นหนึ่งในตัวแสดงของภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้ด้วยนะครับ แต่จะเป็นตัวอะไรนั้นขออุบอิบไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาไว้แบบ ถ่ายเสร็จแล้วพร้อมจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูแล้ว ทุกคนก็จะรู้กันว่าผมได้ เป็นตัวละครอะไรนะครับผม เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อหน้าผมแล้ว ก็ ก่อนที่เราจะไปชมเบื้องหลังการถ่ายทำผมอยากให้ทุกคนชูนิ้วชี้ขึ้นมาครับ กดไปที่ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe และปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม และถ้าทุกคนกดแล้วเราไปชมเบื้องหลังการถ่ายทำกันเลย ครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมกับเบื้องหลังการถ่ายทำของภาพยนตร์สั้นเรื่อง Blinds นะครับผมก็ภาพที่ทุกคนได้ดูได้รับชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็เป็นภาพเบื้องหลังการถ่ายทำของทั้ง2วันเลยครับผมถ่ายทำในวันที่30กันยายนกับวันที่1ตุลาคมนะครับผม ก็ ผมก็ต้องขออภัยทุกท่านไปก่อนเลยนะครับว่าแบบอาจจะเก็บภาพมาได้น้อยนะครับเพราะด้วยความที่ผมทำงานหน้าเซตด้วยเนาะแต่ว่าผมก็พยายามถ่ายเบื้องหลังการถ่ายทำออกมาให้ทุกคนได้ดูมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับผมก็ต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดหนังสั้นตัดเสร็จแล้วนะครับพร้อมลงให้ทุกคนได้รับชมกันแล้วนะครับผมก็ฝากทุกคนรับชมแล้วก็ติดตามในช่อง Tiw SST กับ อาจจะลงช่องไหนอีกช่องหนึ่งนะครับผมเดี๋ยว ต้องดูอีกทีนะครับผมแต่ว่าทุกคนได้ดูอย่างแน่นอนแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน ขอบคุณที่รับชมฮะ